คลิปนี้อาจารย์จะมาเย็บหนัง เอ่อยางเด็บนะครับ เป็นรองเท้า หนังกลับนะครับคือว่ามันอ้าอย่างนี้นะครับ พื้นนะฮะ วิธีเย็บมันต้องใช้อย่างนี้นะฮะเช็ดกาวทาก่อนนะครับ อย่างนี้นะ ขั้นตอนเราก็ทำอย่างนี้นะครับ เอากาวทาก่อนนะครับ เราต้องทากาวก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะเย็บนะครับ เพราะว่ามันอ้าอย่างนี้นะครับ เพราะกาวอย่างเดียวมันจะไม่อยู่อยู่แล้วนะครับ แรกเราก็เอากาวนะฮะกาวดาก้ากาวยางเนี่ยนะครับ ตักกาวขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วเราก็ทาตรงร่องนี่เลยนะครับนี่นะฮะทาเข้าไปเลยนะครับ อ่าทาฝั่งเดียวก่อนนะทาฝั่งเดียวก่อนแล้วแล้วก็กดกดหนีบเข้าไปอย่างนี้นะครับ อ่าแต่ถ้ามันไม่ทั่วแล้วเราก็ค่อยทาอย่างนี้มาอีกทีนะครับ อย่าให้มันเลอะนะครับสำหรับมือใหม่ต้องต้องระมัดระวังหน่อยนะอย่าให้มันเลอะ ถ้าเลอะแล้วมันแกะออกยากนะครับกาวหมดแล้วก็ตักใหม่นะครับเอากาวใหม่ เสร็จแล้วเราก็ทาอย่างนี้ตลอดไปนะครับ ตรงบริเวณที่มันอ้านะครับ นี่นะ ทาเข้ามาอย่างนี้เลย ทามันเรียบๆหน่อยนะครับอย่าให้มันเป็นก้อนอย่าให้มันค่อน อ่าทาอย่างนี้เข้าไป ไอ้บริเวณตรงขอบเนี่ยมันเลอะเราก็เช็ดออกก่อนนะเช็ดอย่างนี้นะครับอ่าวันนี้เสร็จแล้วเราเราก็เอา ตะเกียบไม้ตะเกียบอะไรก็ได้ครับเสียบเข้าไปนะครับเสียบเพื่อมันอ้านะฮะกาวมันจะได้แห้งไวๆนะครับ อย่างนี้นะครับ นี่นะเราทิ้งไว้ประมาณสักสิบนาทีสิบห้านาทีนะครับทิ้งไว้เลย แต่อีกข้างนี้อาจารย์ทำเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะ อาจารย์เซาะอาจารย์เซาะร่องเรียบร้อยแล้วนะเนี่ยเซาะร่องมันจะเป็นลักษณะนี้นะเลาะเข้าไปอย่างนี้เลยรอบหมดนะครับนี่นะ ขั้นตอนนี้ก็เป็นอย่างนี้นะเซาะก่อนนะถ้าไม่เซาะไม่ได้ฮะมันนุนนะครับอันนี้ถ้าเราใช้เราจะใช้มีดเซาะก็ได้นะครับแต่ว่าต้องต้องใช้ความชำนาญหน่อยนะครับอันนี้อาจารย์ใช้เหล็กเซาะร่องเซาะนำนำร่องแล้วแล้วก็ใช้ไอ้ มินินิเจียนะครับ เนี่ยเสร็จแล้วเราก็มาเย็บต่อนะครับ พอกาวแห้งแล้วเราก็ทำการติดเลยนะครับดึงไม้นี้ออกก่อนนะครับ นี่ครับวันนี้กาวแห้งแล้วนะครับแห้งแล้วเราก็ติดตามตามรอยเดิมมันนี่นะครับ ติดเข้าไปอย่างนี้เลยนะครับติดให้ทั่วอย่างครับอ่าอย่างนี้นะ ติดให้ได้รอยเดิมนะครับเสร็จแล้วก็ทุบๆๆอย่างนี้นะครับ เอาด้ามค้อนเนี่ยทุบๆๆเลยนะครับ อ่าพอติดแน่นเสร็จแล้วเราก็ ใช้เหล็กเซาะอย่างนี้นะครับเซาะนำร่องก่อนนะครับ เนี่ยเซาะนำร่องนี้ก่อนนะก็เริ่มต้นตั้งแต่นี้เลยพอดีอาจารย์เซาะก่อนแล้วนะฮะเซาะไว้ไว้ล่วงหน้าเลยนะตรงนี้นะเป็นบริเวณอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็เซาะต่อจากนี้เลยครับทำอย่างนี้นะกดเข้าไปอย่างนี้นะครับ กดเข้าไปอย่างนี้เลยนะครับ มันเหนียวหน่อยนะครับกดแล้วมันไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่กดแรงๆหน่อยนะ บางทีมันก็แฉลบไปนะครับกดมันจะไม่ค่อยเข้ามันเหนียวมากๆเลยนะครับ แล้วก็ เอาตามตามขอบของมันไปอย่างนี้นะครับ กดเข้าไปอย่างนี้เลย เพราะว่ามันเหนียวมากนะครับมันจะไม่เข้าเลยอย่างนี้นะกดเข้าไปอย่างนี้นะครับ เออพยายามกดแรงๆเลยนะครับกด กดเพื่อนำร่องนะครับเดี๋ยวเราจะใช้เครื่องเจียร์นะครับเซาะร่องเข้าไปนะครับ อ่าอย่างนี้นะครับ มันเหนียวมากนะครับเอาเสร็จแล้วเราทำแค่ว่าให้มันเป็นร่องเดิมๆนะครับเพราะว่าเราจะใช้มีดมันก็ลำบากเหมือนกันครับเพราะว่า มันเป็นดอกเป็นขึ้นอย่างนี้มันจะยากหน่อยนะครับ เสร็จแล้วเราเราก็มาใช้เครื่องเจียร์เลยนะครับ เดี๋ยวเปิดพัดลมไล่หน่อยฮะ อย่างนี้ครับใช้เครื่องเจียร์มินินี่นะครับเปิดไฟเปิดไฟเข้าไปเลยครับเซาะก็เซาะตามร่องอย่างนี้นะครับตามที่เราคิดไปเมื่อกี้นะ เนี่ยทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ อ่าเลาะเลาะร่องตามร่องร่องไปนะครับเพราะให้มันลึกๆหน่อยนะครับเอาแค่ว่าได้มันจมก็โอเคแล้วนะครับเนี่ยเซาะอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับ นี่นะครับเซาะอย่างนี้นะ อันนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ต้องใจเย็นๆนะครับใจร้อนไม่ได้นะครับอ่าอย่างนี้นะครับ มันจะเหม็นหน่อยนะครับมันเป็นยางดิบนะ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้ามันเป็นร่องแล้วเราเย็บได้นะครับมันได้มันจะได้ฝังอยู่ข้างในนะครับเดินแล้วมันจะไม่หนกไม่หนุนนะครับ มันจะให้สวยๆนะครับทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ สาเหตุที่เราเอาเหล็กซ่อนน้ำร่องนะก่อนเวลาเราเจียมันจะได้รู้นะครับจะได้รู้ตำแหน่งครับ ลอกเข้าไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับนี่ ซ่ออย่างนี้ไปเรื่อยๆจนรอบเลยนะครับ หลังจากที่เราเซาะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาทำการเย็บฮะเนี่ยอาจารย์จะเอาได้เบอร์สิบห้าสีขาวไว้ด้านในนะครับ เนี่ยครับก็มัดอย่างนี้เองนะครับนะเสร็จแล้วเราก็แทงเริ่มตั้งแต่ตรงกลางนี่เลยนะครับแทงเข้าไปอย่างนี้นะ แทงเข้าไปอย่างนี้เสร็จแล้วเสร็จแล้วเราก็จับได้อย่างนี้นะครับ เอาคล้องคล้องเข็มขึ้นมาอย่างนี้แอบขึ้นมาอย่างนี้นะครับ อันนี้เราจะเย็บเดินหน้าใช่ไหมอาจารย์ยาวสีน้ำตาลไว้ข้างนอกเราก็ เราก็แทงถอยหลังอย่างนี้นะครับแทงถอยหลังเพื่อเราจะเย็บเดินหน้านะครับเนี่ยแทงเข้าไปอย่างนี้นะครับอ้าวเสร็จแล้ว ไอ้ตรงนี้นะครับตรงกระจุกเนี่ยเราก็มัดอย่างเมื่อกี้นะครับนี่นะฮะ เออมันไม่เห็นนะสีน้ำตาลไม่เห็นไอ้เป็นอย่างเงี้ยมัดเป็นกระจุกอย่างนี้นะเสร็จแล้วเราก็จับได้อย่างนี้นะครับจับได้อย่างนี้ เอาคล้องเข็มแล้วก็ดึงขึ้นมาอย่างนี้นะครับอ่า ดึงขึ้นมาอย่างนี้นะครับอ่าแปลว่า ดึงดึงดึงมาดึงให้สุดนะครับ อ่าอ่าพอพอมันติดปมแล้วมันจะล็อกของมันอยู่นะฮะ อยู่อยู่เลยนะครับเสร็จแล้วเราก็ทำห่วงอย่างนี้นะครับสอดห่วงเข้าไปอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็บิดเกลียวอย่างนี้นะครับแนบเข้าไปแนบเข้าไปข้างหน้าอย่างนี้นะแนบเข้าไปอย่างนี้แล้วก็ดึงดึงดึงให้มันจมอ่าอย่าให้อย่าให้มันลอยนะถ้าลอยลอยมันจะเห็นได้สีขาวใช่ไหมเพราะว่าเราเอาสีขาวไว้ข้างในเนี่ยถ้าเป็นประเภทนั้นมันจะไม่สวยนะเราต้องดึงให้จมเลยนะดึงให้มันอยู่ระหว่างกึ่งกลางแล้วเพราะว่าตัวนี้มันจะหนานะครับขอบนี่นะ แล้วเข็มต่อไปเราก็ทำอย่างนี้นะความที่ห่าง ก็ไม่ถึงหนึ่งเซนนะครับเนี่ยนะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยนี่ฮะ แบบง่ายๆนะครับบิดเกลียวทุกครั้งนะครับเพราะว่านี่มันเป็นไนลอนนะครับถ้าไม่บิดแล้วเกลียวมันแตกไม่สวยนะครับอ่าเนี่ยเย็บอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยนะ อ่าอย่างนี้นะครับอ่าเย็บอย่างนี้ไปเรื่อยๆเสร็จแล้วก็ ทำอย่างนี้ เย็บอย่างนี้เดี๋ยวจับได้อย่างนี้ เห็นไหมจะได้อย่างนี้เสร็จแล้วเราก็สอดเข้าไปคล้องเข็มเข้ามาอย่างนี้อ่าสอดเข้าไป ดึงให้สุดแล้วก็บิดเกลียวแล้วก็แนบเข้าไปอย่างนี้แล้วมันจะอยู่ในร่องของมันพอดีเลยนะครับเนี่ยสองสามเข็มมาแล้วนะครับเนี่ยทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยจับเข็มให้ทำไอ้จับได้ให้จับอย่างนี้ คล้องเข็มเข้าไปเสร็จแล้วก็ดึงขึ้นมา เนี่ยนะครับบิดเกลียวทุกครั้งนะครับ เนี่ยนะครับถ้ามันอยู่ข้างในนะครับวิธี วิธีเกี่ยวก็อย่างนี้คือเอาขอเข็มเนี่ยหงายขึ้นนะครับเสร็จแล้วเราก็สอดตรงนี้สอดตรงใต้นิ้วของเรานะสอดอย่างนี้แล้วเราก็ปล่อยปล่อยปล่อยปุ๊บแล้วเราก็ดึงอย่างนี้มันจะล็อกไว้เลยนะครับอ่าอย่างนี้นะครับทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ อ่าอย่างนี้นะเสร็จแล้วก็เสร็จแล้วก็จับไปนี่เหมือนเดิมแล้วเกี่ยวเกี่ยวได้เข้ามาอย่างนี้ ไอ้ตรงนี้เราต้อง นิ้วนี้เราต้องช่วยดึงอย่างนี้หน่อยนะดึงขึ้นมาปุ๊บด้วยประยุงไงนะก็ดึงขึ้นมาอย่างนี้เลยเสร็จแล้วเราก็บิดเกลียว แบบนี้นะครับเนี่ยเนี่ยออกมามันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับเนี่ยออกมาเป็นเห็นไหมเนี่ยอ่าออกมาเป็นอย่างนี้ว่าสีมันสีเดียวกันมันดูยากครับเนี่ยทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จนะครับ ในที่สุดเราก็จะจบแล้วนะครับอีกไม่กี่เข็มนะครับ แทงเข้าไปอย่างนี้นะครับความถี่ห่างก็เหมือนเดิมฮะไม่ถึงหนึ่งเซนนะครับ จับได้ก็อย่างนี้เหมือนเดิมนะครับคล้องคล้องเกลียวเข็มออกมาอย่างนี้นะครับสอดห่วงเข้าไปบิดเกลียวทุกครั้งเพราะว่ามันเป็นด้ายไนลอนนะครับนี่นะครับทำนี้ไปเรื่อยๆอีกไม่กี่เข็มนะครับใกล้จะเสร็จแล้วเนี่ยทำนี้ไปเรื่อยๆเลย เน้นนะต้องบิดเกลียวด้วยนะถ้าไม่บิดไม่สวยนะครับนี่ก็อีกสองเข็มสุดท้ายนะครับ นะครับแทงเข้าไปงี้นะครับ จับได้อย่างนี้เหมือนเดิม เกี่ยวได้คล้องเข็มเวลาดึงนะครับถ้าเอานิ้วนี้ดันอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วก็ดึงค้อนๆนะครับดึงดึงค้อนๆอย่างนี้นะครับ ดึงตรงอย่างนี้ไม่ได้นะครับต้องดึงค้อนๆ ดึงค้อนๆก็หมายถึงว่าเอาให้มันเกี่ยวเกี่ยวได้อย่างนี้ครับมันจะได้ไม่หลุดนะครับดึงเข้ามาอย่างนี้เลยเสร็จแล้วเราก็ดึงให้สุดเสร็จแล้วเราก็บิดเกลียวอย่างนี้นะครับสอดห่วงดึงเข้าไปให้จมอย่างนี้นะครับ อ่าอันนี้ก็เข็มสุดท้ายเข็มสุดท้ายก็แทงตรงรูเดิมนะครับที่เราเริ่มตั้งแต่ครั้งแรกนะครับทำนี้เลย จับได้ก็อย่างนี้เหมือนเดิมเกี่ยวเกี่ยวเอาเข็มเกี่ยวได้ออกมาอ้าวเสร็จแล้วดึงให้สุดเสร็จแล้วเราก็มัดเส้นตึงนะครับนี่นะฮะเรามัดอย่างนี้สองรอบนะครับ มัดสองรอบนะครับเสร็จแล้ว กระตุกให้แน่นๆเสร็จแล้วเราก็เอานิ้วปิดตรงนี้ครับดึงไม่ให้ไม่ให้ตัวนี้มันยุ่งนะครับปิดอย่างนี้เลยปิดอย่างนี้แล้วเราก็ดึงเส้นในนี่นะครับเนี่ยเส้นในเราก็ดึงเข้าไปปุ๊บดึงเข้าไปปุ๊บอ้าวเสร็จแล้วเสร็จแล้วดึงให้มันจมนะครับดึงให้มันจมเลยโอเคถ้ามันจมเสร็จแล้วเราก็ตัดออกนะครับ อ่าตัดข้างนอกแล้วก็ตัดด้านในอ่าเพราะว่าตัวนี้มัน เงื่อนมันมีเศษนิดหน่อยนะครับนี่นะเรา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 ก็ลนเลยนะครับเอาไฟแช็กลนเข้าไปเพื่อความ แน่นหนาไม่ไม่ให้ด้ายมันแตกนะครับเสร็จแล้วเราก็เอาตรงเนี้ยปลายปลายแหลมๆเนี่ยกดเข้าไปอ่ากดให้จมนะครับอ่าเสร็จแล้วมันก็จะออกมาอย่างนี้นะครับ ออกมาเสร็จสับเรียบร้อยแล้วครับอ่าเดี๋ยวจะให้ดูรายละเอียดนะครับ ในที่สุดเราก็เย็บออกมาเสร็จสับเรียบร้อยนะครับรายละเอียดก็อยู่ประมาณนี้นะครับนี่นะครับให้ดูแบบใกล้ชิดเลยนะครับ เป็นดูใกล้ๆเลยนะว่ากล้องหน้ามันจะชัดนะครับเออใช่แล้วกล้องหน้าเออกล้องหลังกล้องหลังเนี่ยมันจะชัดอย่างนี้นะครับออกมาแล้วด้ายนี่มันจะฝังอยู่ในร่องแล้วครับมันจะไม่หนกไม่นูนนะครับใส่แล้วเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับเนี่ยนะฮะ จะออกออกมาประมาณนี้นะรอบเลยนะครับเนี่ยเป็นแนวเป็นอย่างนี้เลยนะครับ จะดูแนวนี้ก็ได้นะเป็นลักษณะนี้นะครับ เป็นแนวเป็นแถวไปเลยนะครับ กล้องมันก็ไม่ อ่าเนี่ยนะกล้องมันก็ไม่เป็นใจมันไม่ค่อยโฟกัสนะครับ มันเป็นลักษณะนี้นะเนี่ยข้างนี้ก็เหมือนกันนะครับ เย็บมาออกเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ออกมาแล้วสวยนะครับ แน่นหนาไม่มีหลุดนะครับ ถ้าใครต้องการมาเย็บได้นะครับ มาที่ เสรีมาถนนไปรษณีย์อำเภอเมืองตรงข้ามวัดบุญญาวาสนะครับ ผลงานการเย็บออกมาแล้วก็ได้ประมาณนี้นะครับ ละเอียดยิบเลยนะครับฝีมือปานนี้นะครับ ใครต้องการมาเย็บได้นะครับ ที่หน้าเสรีมาถนนไปรษณีย์อำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะครับ ตรงข้ามวัดบุญญาวาสติดกับ ไอ้โต้ไก่ย่างห้าดาวนี่นะครับ ถ้าใครมาไม่ถูกก็มาตามนี้เลยนะครับนี่นะบริการนะครับ ระดับฝีมืออย่างนี้นะครับ ระดับอาจารย์แล้วนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาก็มีเยอะนะครับ เอฟ ซี ก็เปิดร้านตั้งหลายรายแล้วนะครับ ก็ศึกษาจากคลิปอาจารย์นี่แหละครับ นี่นะครับ ออกมาก็ประมาณนี้นะครับ ออกมาแล้วสวยทนทานถาวรนะครับ ไม่มีหลุดนะครับในลักษณะนี้ ไม่ผิดหวัง นี่นะครับ ข้างนี้ก็เหมือนกันนะครับ ละเอียดยิบเลยนะครับ เย็บออกมาอย่างดีมากเลยครับ ว่าด้ายมันฝังอยู่ในร่องนะครับ ไม่หนกไม่นูนเรียบร้อยนะครับ เดินและไม่สึกครับ มันอยู่ในร่องเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ อะไรถ้ามันอยู่ในร่องแล้วอะไรก็โดนโดนไม่ได้นะครับ เพราะมันอยู่ในร่องในร่องนะครับ
ดูแล้วถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตาม และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปครับผม